ในฐานะที่เป็นหนุ่มดอยเต่าเนาะเกิดแล้วก็โตที่นี่ แล้วก็แบงค์ก็บอกผู้คนว่าเขาตั้งใจจะตายที่นี่ เขาก็อยากทำพื้นที่ที่นี่ให้มันแบบ เป็นพื้นที่ที่เขาอยู่แล้วเขามีความสุขอะ นอกจากเขามีความสุขแล้วครอบครัวเขาก็ต้องมีความสุข ชุมชนรอบข้างสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมันก็ต้องดี พร้อมจะตายที่นี่แล้วครับ ในการทำบ้านนะครับของแบงค์อะบ้านของแบงค์อะจะเป็นทรงกะเหรี่ยงแบบขยายสเกล สังเกตว่าจะมีรูปบ้าน จะมีชั้นสูง มีเตาไฟ มีอะไรครับ มันเป็นวิธีการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อย่างที่บอกมันเป็นแนวคิดในการไม่เบียดเบียนธรรมชาติ แบงค์คิดว่ากะเหรี่ยง ยังคงวิถีแล้วก็รักษาไอ้สิ่งเนี่ยครับสิ่งดีงามตรงนี้ไว้ จะเห็นว่าบ้านเราก็พยายามทำเท่าที่เราทำได้ให้มันเบียดเบียนโลกน้อยที่สุด สังเกตวัตถุดิบตั้งแต่หลังคา ไม้ไผ่หลังคาจากใบไม้ พื้น คอนกรีตน้อยที่สุดใช้ไม้จะเห็นว่าไม้แบงค์ครับก็จะเป็นไม้ที่ใสน้อยมันจะเป็นทรงตามธรรมชาติ ถึงจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่ทำโครงสร้างใหม่ แบงค์ก็เลือกไม้มือสอง ที่เปิ้นขายมาเราบ่ได้ไปเอาไม้ใหม่เพื่อจะเอามาทำเพราะอย่างถึงไม้มือสองดีกว่า ไม้มือสองมันเป็นการแบบนำกลับมาใช้ใหม่อะ
ตามความชอบจริงๆอะก็ชอบแหละชอบบ้านอะไรที่มันเป็นบ้านไม้อยู่สบายมันอยู่เย็นหลังคาตองตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงแรกๆที่มาอยู่มันก็อาจจะมีปัญหาเราไม่ชินกับการอยู่บ้านไม้นะเพราะปกติก็จะอยู่บ้านปูนอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีขี้มอด หรือว่าแรกๆที่ทำหลังนี้รั้วรอบขอบชิดมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็คุยกันแล้วก็ ขยายทำเรื่อยๆโอเคเพิ่มผนังมาแรกๆผนังนี่ไม่มีนะคะก็คือเดินเข้ามาก็เข้าห้องนอนเลยอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็โล่งหมดเลย บางทีกลางคืนไม่กล้าบางทีก็ไม่กล้าออกมานั่งรู้สึกกลัว มองซ้ายมองขวาเข้าห้องดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
การกินแบงก์ก็เลือกกินอาหารที่แบบ ตามฤดูกาลปลูกผักเองปลาก็จะเห็นว่ามีปลา มีไก่ มีไข่ที่บ้านมีบัวมี พอเฮาเลือกกินอย่างเงี้ยครับมันก็เบียดเบียนโลกน้อย ใช้ทรัพยากรของโลกน้อยเพราะเรากินแถวบ้าน แล้วก็ปลอดภัยตัวเองรับรองเงี้ยครับ
ปกติจะทำอาหารกินเองแต่ว่าฉัตรอะไม่ค่อยทำนานๆถึงจะทำทีหนึ่ง
ถ้าฉัตรทำที่จริงทำกับข้าวอร่อยแต่แกส่วนมากแกจะทำอาหารแบบประจวบอาหารพื้นบ้านเขาที่เขาโตมากับสิ่งเหล่านั้นแกจะทำเก่ง ความฝัน แบงค์อยากให้โลกและจักรวาลสงบสุข <laughs> อยากให้กู้สรรพสิ่งครับได้มีชีวิตอย่างเกื้อกูลไม่เบียดเบียนกัน ก็เลยมาทำแบรนด์นี้แบรนด์สาธุ เสื้อผ้าก็จะเป็นเส้นใยจากธรรมชาติที่ดึงด้วยมือเท่านั้น
สีก็ได้จากการ
สีก็
ย้อมธรรมชาติ
ธรรมชาติเท่านั้นถ้าเลี่ยงบ่ได้ถ้าแบงค์ชอบสีอื่นก็สีเคมีที่เขาย้อมมาแต่เราบ่เอาไปย้อมเองนะอย่างเงี้ยครับ นี่อย่างถึงต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาตินอกจากเบียดเบียนโลกน้อยแบงค์ว่าไอ้เส้นใยธรรมชาติอ่ะมันสร้างงานสร้างความภาคภูมิใจ สร้างชีวิตที่ดีให้กับคนต่างหลังเยอะมากครับพลิกไปว่าเฮ้ยมัน คนชุมชนก็ภาคภูมิใจที่ว่า ภูมิปัญญาของตัวเก่าได้ทำงานเลี้ยงตัวเก่าได้เลี้ยงครอบครัวได้มันเลี้ยงครอบครัวได้ครอบครัวเขาอะครับก็จะมีความสุข มีความสุขจากสิ่งที่เขาทำได้ครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็น อย่างมาดูพี่นิดนี่ตอนนี้กำลังทอ เส้น กัญชง กับเส้นไหม ใช่ครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง ภูเขากับคนอีสาน <laughs> จะมาดูอันนี้เป็นพื้นที่ที่แบงค์ ชอบ ที่สุด เพื่อนจะบอกว่ามันเป็น ทีวีออร์แกนิก <laughs> เนี่ยหน้าจอ ทีวีออร์แกนิกหมายความว่ามันมีชีวิตอะครับ มันเล่าชีวิตเล่าเรื่องราวทั้งหมด ของคนในชุมชนธรรมชาติและสาธุครับ
ตอนแรกเลยก็คือทำผ้า ทำกันเอง2คนเข้าหมู่บ้านเองก็คือเล็กๆมันก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้ชีวิตเท่าไหร่ค่ะ แต่พอ คนเริ่มมีคนมาช่วยคนเริ่มเยอะขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าความส่วนตัวมันหายไป คุยกันก็เลยต้องแยกไปทำบ้านที่อยู่ส่วนตัวอีกหลังหนึ่ง ตอบโจทย์ชีวิตยังไงใช่ไหมคะ ฉันว่าทุกมุมของบ้านมันอยู่แล้วมีความสุขค่ะสบายใจร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็ มีความอบอุ่นอยู่ในตัวอยู่แล้ว
มันเป็นชีวิตในฝัน เหมือนที่นี่มันเป็นฝันที่สำหรับแบงค์ตอนนี้เป็นความจริงแล้วไงครับ เราได้อยู่กับครอบครัวได้ทำงานร่วมกับชุมชน ได้ดูแลธรรมชาติผ่านงานผ่านชีวิตของเรา แม้ว่าสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนรอบๆเราได้จากสิ่งที่เราอยู่สิ่งที่เราเป็น มันคือแบบ มันเป็นความฝันที่แบบเป็นจริงมันเกินจริงมากเลยครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ใจมันสัมผัสได้ว่ามันอยู่แล้วมันสบายใจ พอได้มาอยู่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ลมหายใจครับ
คำว่าบ้านเหรอก็คือที่ที่อยู่แล้วเรารู้สึกมีความสุขปลอดภัยแล้วก็อบอุ่น อันนั้นคือบ้านสำหรับฉันนะคะ
สำหรับแบงค์เหมือนกันครับ บ้านที่จริงบ้าน ที่ไหนก็ได้ในโลกในจักรวาล แต่บ้านมันต้องให้ความปลอดภัย แล้วก็มีความสุขแค่นี้ที่ไหนก็บ้าน ไม่จำเป็นต้องว่าฉันเกิดที่นี่บ้านฉันคือที่นี่ บ้านคือที่ไหนก็ได้ครับ ขอให้เรา อยู่แล้วมีความสุขแล้วอยากปกป้องมันนะครับ อยากดูแลมัน นั่นแหละครับบ้าน